สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับในคลิปนี้ก็พาไปดูโมดูลของ Whislash นะครับ นะฮะของ Noel นั่นเอง นะ มาดูโมดูลนะครับ ก็เพิ่มความสามารถนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบห้า หน่วย Defense เพิ่มขึ้น สามสิบห้า หน่วย แล้วก็ทำให้ โจมตีศัตรูเนี่ยเป็ดเสร็จโจมตีศัตรู ที่ไม่ได้บล็อกด้วยตัวเองที่แรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาดูกันที่ การปลดล็อกนะครับ ที่การปลดล็อกก็จะมี mission แรกให้ Whislash นะครับจัดการศัตรู ห้าสิบ ตัวนะครับสะสมไว้ให้ครบ แล้วก็ mission ที่สองนะครับให้ลงด่าน เอส สามหก ให้ได้สามดาวโดยที่ ตัวที่จะ deploy ลงมาที่เหลือเนี่ย ต้องเป็น Defender เท่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ได้มี ข้อกำหนดนะครับว่า Defender ที่เอามาลงเพิ่มเติมได้ใช้ได้กี่ตัวนะครับ ก็ อันนี้ก็จัดเต็ม Defender ได้เลยแต่แต่ก็เท่าที่ผมลองมาใช้แค่สองตัวก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ด่าน เอส สามหก ครับผม มาที่ด่าน เอส สามหก นะครับก็ตัวละครที่ใช้ Defender สองตัวแต่แนะนำให้เอา Defender ที่ heal ได้ไปด้วยอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็ไปเลยไปลุยกันเลยผมใช้คูล่าด้วยนะก็ทุกคนน่าจะมีนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะแต่ตัว heal เนี่ย ผมก็เอา heal มั่นๆเอาเอาหลานมาเพิ่มนะครับ
気合い入れなさい。出発するわよ。
เนอร์โนเอลแล้ววะเนอร์ <laughs> เอา Whislash นะครับลงก่อนเลย
ウィスラッシュのゾフィア、
ตำแหน่งนี้นะ
出撃。
เออแล้วโนเอลมาจากไหนวะ อันนั้นมันแบ็คเคิร์เวอร์ป่ะ คูล่าลงตำแหน่งนี้นะครับ ในช่วงต้นเกมให้ Whislash นะเป็นเป็นคนจัดการแล้วก็บล็อกไปด้วยตัวเองก่อนนะครับ ทีนี้ลง Defender Heal นะครับลง
援護する。
อ่า skill อ่ะลืมพูดนะครับ skill ให้เลือกมาเป็น
私の番ね。
skill สองนะครับอย่าใช้ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งไม่ไม่รอดนะครับ
タイミングはバッチリね、ドクター。
อ่า skill สองเนี่ยมันจะโจมตีใส่ศัตรู ที่ถูกบล็อกอยู่ทั้งหมดนะครับ เพราะบอลมันจะมาเยอะมากๆนะครับ อ่าแล้วก็ไอ mission นี้เนี่ยไอด่านนี้เนี่ย ทำครั้งเดียวก็น่าจะ เอ่อได้ เรียกอะไร ได้ mission แรกไปด้วยเพราะบอลมันเยอะมากบอลในด่านนี้เนี่ย อ่ะตรงนี้นะครับ รอให้ทากมันเดินเข้ามานะครับ
私の番ね。
ประมาณหนึ่งอ่ะประมาณนี้แหละ
私がついている。
โผล่เข้ามาเยอะแล้วกดเปิด skill ครับ อ่า เคลียร์ เพราะต้องควรจะเคลียร์ทันนะนะครับ
心配無用だ。
อันนี้ก็ จบแล้วแหละ ถ้าได้อย่างนี้คือจบแล้วไม่มีตัวหลุด ที่เหลือก็รอให้ damage ลง รอให้มันโดนฆ่าไป
心配無用だ。
โอเคนะครับจบกันไปสำหรับด่านนี้เอ๊ะตะกี้ผมไม่ได้กด active ใช่ไหม
この歩み、進めてゆけば、
เรียบร้อย
いつか必ず。
เป็นไรนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไร อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะสำหรับคลิปลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีทุกคนครับ